โอเคครับผม วันนี้เราจะมาสอนหา key นะครับผมเป็น key ของ ตัวรันสคริปต์KRNL นะครับผมตัวรันสคริปต์ตัวใหม่เลย เดี๋ยวสอนหา key ครับผมแบบวิธีของผมนะผมคือการจะกดตัวนี้ครับผม กด จับ key ไปเลย แล้วก็รอกันก่อนนะครับผมรอมันเด้งมาก่อน แล้วผมมันจะเป็นหน้านี้ครับผม เดี๋ยวก็ผมเพิ่งไปกดอะไรนะผมรอก่อน เวลาไอ อันที่วิธีที่ผมใช้เวลาหน่อยนะผมแต่ไม่มากครับผมใช้เวลาแป๊บเดียว แล้วกดใหม่อีกครั้งหนึ่งปั๊บ กดยืนยันไปครับผม กดไปอีกทีครับผม ยังไม่ได้นะครับกดไปอีกทียังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรากดไปเรื่อยๆมันต้องทำเรื่อยๆครับผมแต่ทำติดต่อกันนะผมถ้าทำติดต่อกันปุ๊บสมมติเรากดแบบนี้ปั๊บ ปั๊บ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 แบบนี้ รัวๆมันจะ ได้ยากครับผมมันได้อยู่ผมเคยทำอยู่แต่มันได้ยากนะมันได้ยากมากเลย ต้องกดมัน เยอะอยู่อ่ะมัน20-30 รอบเลยอ่ะ เรากดไปอีกครั้งครับผม ยังไม่ได้นะครับเรากดไปเรื่อยๆนะ ยังไม่ได้แล้วก็ สมมติเราจะโกใช่ไหมแล้วก็ เราจะรันอ่ะเราก็เข้าเกมรอเราก็เข้าเกมรอเลย เดี๋ยวเรารอก่อน ปึ๊บกดไปอีกครับผม นี่ครับผมเราก็จะได้คีย์มาแล้วนะผม นี่วิธีของผมนะผมน่าใช้เวลาประมาณ2 นาทีนี่วางคลิป2 นาทีละ นี่ครับผมเราก็ก๊อปมาเลย ไว้โอเคแล้วก็กดตรงนี้รันเลยครับผมจะรันได้อันนี้ผมไม่ได้เข้าเกมนะมันต้องไปรันในเกม ก็กดสามารถกดรันได้เลยนะผมโอเคนะ ใครชอบนะผมก็ กดไลค์ให้ด้วยนะผม นี่ผมมาแค่นี้แหละไม่ได้มาแจกสคริปต์นะผมมาสอนหาคีย์เฉยไปละ